Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก๊อฟจะเช็คพลังงานของเขาคนนั้นให้นะคะว่าตอนนี้เวลานี้นะคะ วินาทีนี้นะ เขามีความคิดมีความรู้สึกยังไง เกี่ยวกับเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาบ้างนะคะ เราลองมาดูพลังงานว่าใช่ของคุณหรือไม่ หรือว่าตรงกับเรื่องราวของคุณหรือไม่นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะ ก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ตรงมากตรงน้อยก็แล้วแต่นะคะ ลองเข้ามาฟังกันก่อนนะ ถ้าตรงก็ดูต่อ แต่ถ้าไม่ใช่ก็เลื่อนผ่านหรือไปดูคลิปอื่นๆได้นะคะมาดูพร้อมกันนะ ก่อนไปฟังคำทำนาย รบกวนช่วยกดติดตาม กด Subscribe ไลค์แชร์ เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กอบด้วยนะคะไพ่หนึ่งดาบ ไนท์ถือดาบ 2 ดาบ 5 ไม้เท้า 10 เหรียญ 1 ไม้เท้า 9 ดาบ เดวิล 10 ดาบ Tower นะคะ ใต้สำรับ 4 ถ้วย สถานการณ์นะ ดูแบบยุ่งเหยิงจังเลยนะ คู่ของคุณนะคะ เหมือนกับแบบอยู่ในช่วงจังหวะเวลาที่แบบค่อนข้างที่จะวุ่นวายใจกันน่าดูนะ หลายๆคู่หลายๆคนมีปัญหากันด้วยนะ มีความขัดแย้ง มีความทะเลาะเบาะแว้ง เนี่ย มีไพ่เรื่องราวกันเกิดขึ้น มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ บางคนอาจจะทะเลาะกันนะ บางคนอาจจะอยู่ดีๆ ตัดสินใจที่จะแบบตัดจบจากกัน หรือว่าบางคนอาจจะทำเรื่องราวนะคะ จากเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ หรือว่ามีปัญหาบาดหมางนะคะ กวนจิตกวนใจกันอะไรประมาณนี้ ด้วยเรื่องเหตุผลหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างนานับประการแล้วแต่นะคะ ว่าคู่ของใครจะเจอเรื่องราวสถานการณ์แบบไหน แต่ตอนนี้เวลานี้ ก๊อฟกำลังรู้สึกว่าคนคนนี้คนที่คุณนึกถึงคิดถึงอะค่ะ หลังจากที่เขาคนนี้อาจจะแบบทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ หรือเขาอาจจะตัดสินใจที่จะจบกับคุณ Tower หรือตัดสินใจที่จะยุติความสัมพันธ์กับคุณหรือพังกับคุณไปเนี่ยนะคะ เขารู้สึกว่าการตัดสินใจของเขาในครั้งเนี้ย เขาไม่แน่ใจว่าเขาตัดสินใจถูกหรือเขาตัดสินใจผิด เขารู้สึกแค่เพียงว่าเขาไม่น่าที่จะด่วนตัดสินใจ หรือว่าคิดอะไรเร็วทำอะไรเร็ว เหมือนเขารู้สึกว่าการตัดสินใจของเขาครั้งเนี้ยมันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดมหันต์เลย คือการที่ปล่อยให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องมีการยุติลง หรือจะต้องเกิดสิ่งที่เขาไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นที่มันจะต้องพังกันขนาดเนี้ย หรือมันจะต้องมีปัญหาใหญ่โตบานปลายขนาดเนี้ย เพราะสุดท้ายแล้วคนที่เครียดมันไม่ใช่แค่คุณ มันกลายเป็นเขาด้วยที่ทำให้เขาเครียดกังวลใจนอนไม่หลับ เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจลงไปหรือการกระทำใดๆก็ตามแต่หรือแม้แต่กระทั่งคำพูด ที่เขาทำให้คุณกับเขาต้องมีปัญหากันจนทุกวันนี้ หรือทำให้ความสัมพันธ์มันต้อง พังลงเนี่ย นะคะ สุดท้ายแล้วเขามานั่งนึกถึงคำนึงหาหวนถึงวันเวลาเก่าๆ มานั่งเบื่อหน่ายสังกตายเซ็งชีวิต นะคะ ไม่เป็นอันกินไม่เป็นอันนอนทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน เขาเลยรู้สึกว่า เหมือนเขาตัดสินใจผิดอะนะคะ เขารู้สึกว่าการที่เขา เดินออกมาจากชีวิตคุณครั้งนี้ หรือการที่เขาปล่อยให้คุณเดินออกไปจากชีวิตเขาครั้งนี้ หรือการที่เขาปล่อยให้เรื่องราวมันบานปลายจนถึงขนาดที่ต้องแตกหักกันครั้งนี้ มันเป็นปัญหาที่ตัวเขาด้วยเช่นกัน แทนที่เขาจะใจเย็นมากกว่านี้ แทนที่เขาจะมีเหตุมีผลมากกว่านี้ แต่กลับกลายเขานะคะ ไม่ได้ใช้เหตุผล ไม่ได้ทบทวน นะ คุณกับเขาบางคู่บางคนเนี่ย คือมีปัญหากันมันไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องราวของคุณทั้งคู่ มันอาจจะมีบุคคลอื่นเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ด้วย นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่3 เป็นเพื่อน เป็นครอบครัว เป็นรอบข้าง นะคะ สังคมเขาสังคมคุณญาติพี่น้องอะไรประมาณนี้ก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง หรืออาจจะเป็นในเรื่องอื่นๆนะคะ เดวิลนี่อาจจะการที่เขาไปหลงมัวเมาอยู่กับอะไรสิ่งอะไรก็ตามแต่ที่เป็นสิ่งยั่วยุยั่วเย้านะคะ ทำให้เขาหลงเห็นผิดเป็นชอบอะไรประมาณนี้ เลยทำให้ความสัมพันธ์คุณกับเขามันกลายเป็นต้องแบบแตกหักกันหรือต้องทะเลาะกันหรือมีปัญหากันในตอนนี้ บางคนอาจจะยุติความสัมพันธ์กันไปแล้วด้วยซ้ำ ยุติแบบงงๆอ่ะ พังแบบงงๆ พังแบบไม่ได้ตั้งใจ ไม่คิดว่ามันจะจบ ไม่คิดว่าจะต้องทำให้รู้สึกเจ็บปวดใจหรือว่า เสียดแทงความรู้สึกขนาดเนี้ย นะคะ หลายๆคนคำพูดการกระทำของเขาอาจจะทำร้ายจิตใจคุณมากมายเหลือเกินนะ หรือบางคนถึงขั้นการทำร้ายร่างกายกันก็มี นะคะ แต่ใดๆก็ตามแต่สิ่งที่คนคนนี้เขารู้สึกก็คือ 1 ดาบ ไนท์ถือดาบ 2 ดาบเหล่านี้ เขารู้สึกว่าเขา กำลังตัดสินใจผิด เขากำลังทำในสิ่งที่เขาไม่ควรที่จะตัดสินใจทำมาลงไปอ่ะ แล้วคนคนนี้มานั่งนึกเห็นไหมคะ มานั่งเหมือนกับคนที่อาลัยอาวรณ์นึกถึงภาพความทรงจำเดิมๆ เห็นไหมว่าไพ่10เหรียญเกิดขึ้น การที่เขาคนนี้ ที่ผ่านมาคือเขาเองเขาก็รักคุณนะ เขาก็มีความรู้สึกดีๆให้คุณมากๆนะคะ เขาก็มีความฝันมีความหวัง อยากที่จะสร้างอนาคตร่วมกับคุณหรือบางคนน่ะ นะคะ ถึงขั้นแต่งงานแต่งการเป็นคู่ชีวิตกันแล้วมีลูกมีเต้ากันแล้วสร้างครอบครัวกันกว่าจะมาถึงจุดเนี้ย แต่อยู่ดีๆทุกอย่างมันต้องมาพังลงมันเหมือนพังคลืนไปเลยอะนะคะ แล้วทำให้คนคนนี้เขารู้สึกว่า เสียดายวันเวลาเสียดายแบบระยะเวลาที่เราเดินร่วมกันมานะคะ ที่เราพยายามฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกันเนี่ย บางทีบางคนคุณอาจจะเป็นฝ่ายขอเลิกเขาก็ได้นะ บางคนคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่หักด้ามพร้าด้วยเข่าคือตัดจบขอตัดความสัมพันธ์เองเลยไม่อยู่แล้ว แล้วทำให้เขาได้คิดทำให้เขาได้รู้สึกว่า เขาไม่น่าทำให้สถานการณ์นี้มันเกิดขึ้นเลย เพราะว่าสุดท้ายแล้ว เขาก็เครียดเขาก็คิดมากเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อ เขาไม่รู้ว่าเขาจะแก้ไขสถานการณ์นี้ไปในทิศทางไหนดีถึงจะเป็นทางออกที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาดีดังเดิมได้ เหมือนเขายังคงแบบคาดหวังอะนะคะ เหมือนเขายังคงคาดหวังในการที่อยากจะได้คุณกลับคืนมาหรือกลับมาปรับความเข้าใจกัน แต่เขาก็รู้ว่าตอนนี้ทุกอย่างพลังงานไพ่คือมันเหมือนกับมันพังไปหมดเลยนะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เขายังอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ หนึ่งไม้เท้าขยายไพ่หนึ่งดาบนะคะ เหมือนถ้าเขาพูดกับคุณได้ว่าเขาแบบ ถ้าเขาพูดกับคุณได้เขาอยากจะพูดว่าเขาเสียใจที่เขาทำอะไรผิดพลาดไป หรือตัดสินใจทำอะไรลงไปโดยที่ไม่ได้คาดคิด ว่ามันจะเสียหายว่ามันจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของเราทั้งสองคนขนาดนี้ ถ้าเขารู้ว่ามันจะต้องเกิดปัญหาหนักหนาสาหัสขนาดนี้เขาจะไม่ทำมัน เขาจะไม่ทะเลาะกับคุณ เขาจะไม่หาเรื่องคุณ หรือเขาจะไม่สร้างเรื่องให้คุณ หรือเขาจะถ้าเขาเย็นได้เขาจะพยายามใจเย็นให้มากกว่านี้ เพราะจากหน้าไพ่เหมือนกับบางคนใช้อารมณ์กันด้วยนะคะ บางคนทะเลาะกัน หรือบางคนเขาอาจจะอยู่ดีๆ นิ่งหายไปเงียบหายไป หรือตัวคุณเองก็ได้อาจจะรู้สึกว่าคุณทนไม่ไหวแล้วคุณก็เลยตัดจบเลย ยุติขอเลิกไม่ไปต่อพอแค่นี้แล้วกันอะไรประมาณนี้เลยทำให้คนคนนี้เครียดนะคะ หมกมุ่น คิดมาก เดวิลกับนายเก้าดาบเนี่ย Nine of Swords 10 ดาบ 9 ดาบเห็นไหมคะ กังวลใจทุกข์ใจเจ็บเหมือนกัน เจ็บปวดทรมานใจนะคะ เสียใจกินไม่ได้นอนไม่หลับจะทำยังไงล่ะทีนี้ เรื่องราวมันก็เกิดขึ้นไปแล้ว ปัญหามันก็บานปลายไปแล้วนะคะ จะทำยังไงถึงจะแก้ไขสถานการณ์หรือจะกู้สถานการณ์ให้มันกลับมาดีดังเดิมได้ ซึ่งตอนนี้คนคนนี้กำลังนั่งคิดอยู่แบบเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหน่ายๆกับชีวิตเหลือเกิน แต่ใจนึงก็คิดถึงคุณไปด้วย ใจนึงก็นึกถึงช่วงเวลาดีๆที่เราเคยมีให้กันเนาะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ เราสองคนกับสัตว์เลี้ยงที่แสนน่ารัก กับหมากับแมวกับสุนัขอะไรก็ตามแต่ หรือกับลูกนะคะ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา หรือความฝันที่คุณกับเขานะคะ เคยมีร่วมกันเคยนั่งคุยกันอย่างมีความสุขนะคะ ว่าโอเคนะ เราจะแบบสร้างครอบครัวกันนะ เราจะนู่นนี่นั่นที่อะไรที่มันเป็นพลังงานที่แบบ เป็นพลังงานดีๆที่คุณกับเขาเคยคุยกันอะแต่พอมาในวันนี้เขารู้สึกทุกอย่างมันพังคลืนเหมือนปราสาททรายถล่มนึกออกไหมคะ เหมือนปราสาทที่เขาวาดฝันวาดหวังไว้กับคุณมันถล่มมาหมดเลยอะมันพังราบเป็นหน้ากองหมดเลย แต่เขาก็รู้สึกว่ามันยังไม่จบหรอก เขาคิดว่ายังไงมันก็ยังไม่จบอยู่แค่นี้ เพราะไพ่การเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าโอเคสถานการณ์ตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกเสียดาย เสียใจ สำนึกนะคะ รู้สึกว่าตัดสินใจผิดเลือกเดินทางผิด นะคะ แต่เขายังรู้สึกว่ามันยังไม่สายเกินแก้ เขายังสามารถที่จะกู้สถานการณ์กลับคืนมาได้ แต่เขาอาจจะขอเวลาทำให้สมองตัวเองโล่งกว่านี้ หรืออาจจะทำให้ตัวเอง ตกผลึกทางความคิดให้ได้กว่านี้ เพราะตอนนี้เขายังระส่ำระสาย เขายังไม่สามารถที่จะ ควบคุมความรู้สึกของเขาได้ดีสักเท่าไหร่ เหมือนคนที่สติหลุดนะคะ สติเขาก็หลุดเหมือนกันตอนนี้นะ เขาก็อาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการแบบกลับไปแบบอยู่กับตัวเองอะหรือการกลับมานั่งคิดนั่งทบทวนนะคะ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นสถานการณ์มันเกิดขึ้นเพราะอะไร นะคะ เหตุมันเกิดจากอะไรสาเหตุมันคืออะไรผลมันถึงออกมาแบบนี้อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ พลังงานเขาคือ คนคนนี้เขารู้สึกว่าเขาตัดสินใจผิดที่เขาทิ้งคุณไปหรือที่เขาปล่อยให้คุณเดินออกไปจากชีวิตเขา เขารู้สึกเขาเสียดาย เสียดายคุณเสียดายเวลานะคะ ที่คุณกับเขาเคยมีความสุขร่วมกันมา ที่เคยก่อร่างสร้างตัวสานสัมพันธ์ความรักกว่าจะมาถึงจุดนี้ นะ นี่คือพลังงานเขา ทีนี้ไปดูกันนะคะว่าเขาจะ take action ทำยังไงต่อ กับสถานการณ์ในตอนนี้คะ เขาจะทำยังไงต่อคะกับสถานการณ์ในตอนนี้ เขาจะแก้ไขมันยังไง 7เหรียญนะคะ การวางแผน ไพ่1ไม้เท้า มาเหมือนเดิมนะคะ ไพ่10เหรียญ 6ไม้เท้า The World นะคะ Lover Chariot ค่ะ ไพ่ Hierophant นะคะ 3ดาบ ไพ่8เหรียญนะคะ ไพ่ใต้สำรับ 8ไม้เท้า ถ้าคุณไม่ได้คุยกันนะ หรือถ้าคุณบล็อกกัน ไม่คุยกัน โกรธกัน งอนกัน หายหน้าไปจากกันและกัน เขาจะติดต่อคุณมาเร็วๆนี้แหละค่ะ 8 วัน 8 สัปดาห์ วันที่ 8 18 28 นะคะ จะบอกว่า คนคนนี้สุดท้ายแล้วอะ เขาทำใจจากคุณยังไม่ได้ ไพ่การสำนึกผิดเกิดขึ้น ไพ่การที่เขาอาจจะไปปรึกษาคนที่เขาไว้ใจ คนที่เขาเคารพนับถือ ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ ปรึกษา คนที่เขาใกล้ชิดรู้เรื่องราวเกี่ยวกับความรักระหว่างคุณกับเขา นะคะ หรืออาจจะไปสงบสติอารมณ์สงบจิตสงบใจเพื่อที่จะปลดล็อกตัวเองเหมือนเขาเจอกุญแจที่จะปลดล็อกตัวเองได้แล้วอะค่ะ นะ เขาอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการทำจิตทำใจให้สงบ หยุดที่จะฟุ้งซ่านเพื่อที่จะลดการปะทะหรือลดการทะเลาะกับคุณในวันที่เขากลับมาง้อคุณ ตอนนี้เหมือนเขาก็ยังเสียใจเหมือนกันนะ แล้วเขาก็เสียใจเหมือนกันนะคะ ที่เขาทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจเช่นเดียวกันกับเขา แต่คนคนนี้ด้วยความที่เขายังคงมีความรักให้คุณ เขายังคงผูกพันกับคุณและเขายังไม่เคยลืมความฝันความหวังระหว่างคุณกับเขา ที่เคยสร้างฝันสร้างหวังมาด้วยกัน เพราะฉะนั้น คนคนนี้ เดี๋ยวเขาจะมีการ take action แน่นอน Chariot ขยายไพ่หนึ่งไม้เท้า เขากำลังวางแผนจัดการ เตรียมการเตรียมตัวอยู่ว่าจะทำยังไงนะคะ บางคนอาจจะไปหากูรู บางคนอาจจะไปหานะคะ วิธีการพิชิตใจคุณนะ ไปหาไปปรึกษาคนที่เขามีประสบการณ์ความรักมาก็ได้ หรืออาจจะไปเข้าทางธรรมมุ่งสู่ธรรมะ เพื่อที่จะทำจิตใจให้สงบนะคะ เพื่อที่เขาจะได้หาทางออกเจออะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้ นะ เหมือนเขาอยากจะยุติความสัมพันธ์ที่มันเป็นทุกข์ระหว่างคุณกับเขาแล้ว ไม่อยากทะเลาะแล้ว ไม่อยากมีปัญหากับคุณแล้ว ไม่อยากมาแบบ ทำอะไรแบบเล่นๆกับคุณแล้วอะเหมือนเขาอยากที่จะทำอะไรให้มันเป็นจริงเป็นจัง นะคะทำอะไรให้มันถูกต้องตามหลักศีลธรรมทำอะไรให้มันเข้าตามตรอกออกตามประตู ทำอะไรให้มันดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนคนที่โตไปอีก พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งโตไปอีกเลเวลหนึ่งอะไรประมาณนี้ นะคะ คนคนนี้จะพยายามเดินหน้าต่อ นะ จะพยายามที่จะเดินทางมาหาคุณมาเจอหน้าคุณนะคะ หรือบางคนถ้าไม่ได้เจอหน้าคุณ เขาก็จะติดต่อส่งข้อความมาหาคุณ อาจจะติดต่อผ่านโลกออนไลน์ก็ได้ The World เพราะเนื่องจากบางคู่บางคนไกลกัน บางคนอาจจะไกลกันมาก นะคะ อยู่คนละฟากฟ้า อยู่คนละภูมิภาค อยู่คนละประเทศอะไรใดก็ตามแต่ นะ หรืออาจจะเป็นบางคนนะ อาจจะอยู่แบบบ้านเดียวกันก็ได้ หรืออยู่ใกล้ๆกัน อยู่ที่ทำงานเดียวกัน แต่งอนกัน โกรธกัน ไม่คุยกัน ไม่พูดกัน อยู่กันคนละห้องอะไรประมาณนี้ ก็เป็นไปได้ บางคนเนี่ยสวนกันไป เดินสวนกันไป สวนกันมา แต่ไม่คุยกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาจะมีการสื่อสารพูดคุยกับคุณ เดี๋ยวเขาจะมีการหันหน้ามาคุยกัน เปิดอกเปิดใจคุยกัน ให้มันรู้ให้แน่ชัดว่าโอเคนะ เราทั้งสองคนยังคงต้องการที่จะไปต่อกันอยู่ไหม คุณยังรักเขาไหม เขายังรักคุณไหม แต่สุดท้ายคุณจะได้ข้อสรุปคือคุณทั้งคู่ยังคงรักกัน นะคะ คุณทั้งคู่ยังคงมีความต้องการกันและกันให้อยู่กันในชีวิต เป็นความรักที่สวยงาม เป็นความรักที่จีรังยั่งยืนมั่นคง เป็นความรักที่มีความอบอุ่น มีความเข้าใจอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา และคิดว่าสุดท้ายแล้วนะคะ คนคนนี้ เขาจะคิดได้ เขาจะสำนึกได้ Hierophant คือการสำนึกได้ การอาจจะมาสารภาพบิด สารภาพผิดกับคุณ มาสารภาพบาปกับคุณ อาจจะมาขอโทษคุณก็เป็นไปได้ มาขออภัยจากคุณ มาขอโอกาสจากคุณ นะ หรือบางคนเขาอาจจะเข้าทางพ่อแม่คุณก็ได้ เข้าทางครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่ทางคุณก็ได้ ถ้าในกรณีคุณเข้านอกออกในบ้านของกันและกันได้ เขาก็อาจจะไปพึ่งพาบุคคลอื่นที่จะนำพาให้คุณกับเขาได้กลับมาคืนดีกัน นะคะ เพราะฉะนั้น ก็ดูว่ายังไงยังไงคนคนนี้ก็ กับคุณก็ยังมีโอกาสที่จะแบบกลับมาเคลียร์กันได้อะนะคะ ถ้าสถานการณ์ตอนนี้คุณกำลังเจอปัญหากันอยู่อะที่ปัญหาคุณรู้สึกว่ามันยากเกินจะแก้ไข แต่ก็คิดว่าสุดท้ายแล้วเขาน่าจะแก้ไขได้นะ เพราะจากหน้าไพ่มันเป็นสถานการณ์ที่มันจะดีขึ้น มันเป็นสถานการณ์ที่จะพัฒนาขึ้นนะคะ ไพ่แปดไม้เท้าคือการที่จะพากันไปมุ่งไปสู่อนาคตที่ดีกว่าเดิม หรือพากันไปสู่อนาคตที่สดใสสำเร็จมีความเข้าใจมากกว่าเดิม ไพ่ของชัยชนะนะคะ สุดท้ายแล้วคุณอาจจะเป็นผู้ชนะใจเขาก็ได้นะ สุดท้ายแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่ควบคุมบังเหียนม้าเนี่ย ก็คือคุณที่จะเป็นคนที่ควบคุมเขาได้ก็ได้ เห็นไหมคะ Chariot กับไพ่6ไม้เท้าเนี่ย คือไพ่ของการควบคุม คือไพ่ของการ control สุดท้ายแล้วคุณอาจจะสามารถที่จะทำให้คนคนนี้อยู่หมัดนะคะ แต่สิ่งสำคัญเลย การรักกัน การคบกัน ไม่ควรที่จะมีการเอาชนะกันจนมากเกินไปเนาะ เพราะมันจะยิ่งทำให้ความรักมันลดน้อยถอยลงอะมัวแต่มาเอาชนะกัน แทนที่จะมีความสุขกลับกลายเป็นความทุกข์นะคะ คอยที่จะมาอะไรเขาเรียกว่าไงนะ มีอีโก้ใส่กัน มีความเป็นอัตตาตัวตนใส่กันจนมากเกินไป มันก็ทำให้ความสัมพันธ์มันดูไม่ smooth อะมันไม่มีความ romantic feeling เพราะฉะนั้นแสดงออกมาค่ะ อะไรที่มันเป็นความรู้สึกภายในจิตใจ อยากจะพูด อยากจะบอก อยากจะพูดว่ารักก็พูด อยากจะบอกว่าชอบก็พูด อยากจะบอกว่าคิดถึงก็แค่พูดมันออกไป ดีกว่าไม่ได้พูดนะคะ อยากจะแสดงออกอะไรก็แสดงออกไปที่มันเป็นด้านบวกๆอะที่ไม่ได้เป็นด้านลบๆ เพราะก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าบางทีการที่เราแสดงออกซึ่งกันและกันในด้านบวกทั้งคุณและเขาอะมันจะทำให้ความสัมพันธ์อะมันดูมีความสุข มันดูมีความเข้าอกเข้าใจ มีความกลมกล่อมยั่งยืนกันมากขึ้น มันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกแบบลดอีโก้หรือแบบเอ้ยเขาดีกับเรา เราจะแบบแยกกลับมันก็กระไรอยู่เนาะอะไรประมาณนี้นะคะ บางทีมันอาจจะนำพามาซึ่งความหวานความโรแมนติกความรักนะคะ ที่แสดงออกต่อกันที่มากกว่าปัจจุบันก็ได้ เพราะฉะนั้นคิดว่าคนคนนี้เดี๋ยวเขาจะมีการ take action แน่นอนนะคะ จะมีการติดต่อพูดคุยสื่อสารเริ่มต้นใหม่กับคุณแน่นอน บางคนเขาอาจจะใช้เวลาวางแผนนิดนึงนะคะ บางคนอาจจะรอให้โอเคนะ ให้ระงับสติอารมณ์ของตัวเองให้ได้ก่อน ให้ตั้งสติให้ได้ก่อน เพราะบางคนทั้งคุณและเขาตอนนี้สติอารมณ์ยังแบบฟุ้งซ่านกันอยู่ ยังระงับไม่ได้ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องต่างคนต่างแยกย้ายกันไประงับสติอารมณ์กันสักพัก แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเคลียร์กันใหม่ น่าจะเป็นสถานการณ์ประมาณนี้มากกว่านะคะ มาดูไพ่ Oracle ค่ะ ติดมานะคะ สุดท้ายแล้วคุณทั้งคู่จะหาเส้นทาง นะคะ เส้นทางแห่งเหมือนกับ เส้นทางแห่งความสุข เส้นทางแห่งความรัก เส้นทางแห่งความสำเร็จมันจะถูกเปิดออกอะค่ะ คุณจะได้พบกับเส้นทาง นะคะ ที่จะนำพาความรักความสัมพันธ์ของคุณไปสู่จุดหมายปลายทางที่ดีขึ้น ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของสิ่งที่ไม่คาดคิดอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ นะคะ Nourishment คือการทนุถนอมการดูแลรักษา การเอาใจใส่เนี่ย gratitude การสำนึกขอบคุณนะคะ เหมือนเขายังอยากที่จะแบบ เขาอยากจะขอบคุณคุณด้วยซ้ำ เขาอยากที่จะกุมมือคุณเดินกันไปต่อด้วยซ้ำ เขาอยากจะแสดงความรักความรู้สึกที่ดีกับคุณด้วยซ้ำนะคะ เขารู้สึกสำนึกอะไรบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่คุณแบบทำดีกับเขาอะ แล้วเขาอยากที่จะแสดงออกนะคะ ถึงความดีเหล่านั้นตอบกลับมาหาคุณน่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ที่อยากจะบอกกับคุณว่าสิ่งที่คุณไม่คาดคิดอะมันกำลังจะเกิดขึ้นนะ ในความสัมพันธ์ของคุณ นะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันดูแย่ ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปไม่ได้ ความสัมพันธ์นี้มันแบบ มันอยู่ในจุดที่มันแบบมีแต่ปัญหาอะไรประมาณนี้ นะคะ แต่สุดท้ายแล้ว มันมีโอกาสที่มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีได้ คุณกำลังจะเจอเส้นทางที่คุณทั้งคู่จะนำพากันไปสู่ความสุขที่เป็นการรักษาการทนุถนอมการดูแล การเยียวยาจิตใจซึ่งกันและกัน นะคะ คุณจะมองเห็นคุณค่าในกันและกันในท้ายที่สุด คุณจะมองเห็นถึงความดีของกันและกัน คุณจะมองเห็นถึงความรักที่คุณทั้งคู่ต่างคนต่างมอบให้กัน แล้วคุณจะรักษาทนุถนอมมันไว้อย่างดี และโดยเฉพาะตัวคุณเอง ตอนนี้สิ่งที่คุณทำได้คือการรักษาใจรักษากายตัวเอง รักษาความรู้สึกตัวเอง ทนุถนอมใจ ทนุถนอมกาย นะคะ ดูแลทำให้ตัวเองมีความสุข มีความสดชื่น ชื่นมื่น หน้าตาเบิกบานแจ่มใส นะคะ ยังไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ยังไงก็ตามแต่ เดี๋ยวคุณจะได้พบกับเส้นทางที่มันเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับคุณและเขาแน่นอน นะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณนะ มาดูข้อความกันค่ะ ข้อความที่ เขาอยากจะส่งถึงคุณ ตอนนี้เลยคือ ฉันชอบความมีเสน่ห์ของคุณนะคะ ถึงเราจะไม่ดีแต่เรารักคุณเสมอ ยืนคนละจุดความรู้สึกมันต่างกัน ฉันหาทางออกกับรักครั้งนี้ไม่ได้ จากเธอมาใช่ว่าไม่รักแต่อุปสรรคมันแสนมากมาย ไม่เห็นหน้าได้ยินเสียงก็ยังดีนะคะ ขอบคุณที่ไม่ปล่อยมือกันนะ ฉันไม่อยากทำให้คุณเสียใจ คุณทำให้ฉันมีความสุข ฉันต้องการความเข้าใจ ฉันอยากแต่งงานกับคุณ ฉันไม่มีทางเลิกกับคุณ เสียใจทุกครั้งที่ดูรูปเก่าๆของคุณ แต่ไพ่เมื่อกี้ก็มีไพ่ของการดูรูปเหมือนกันนะ การดูรูป การนึกถึงไพ่10เหรียญน่ะ คุณเห็นไหมคะ มีไพ่เหมือนการดูรูปดูเรื่องราวในอดีต นึกถึงภาพความทรงจำในอดีตอะไรประมาณนี้ นะคะ โปรดฟังฉันอธิบายก่อนตัดสินใจ และประโยคสุดท้าย ไกลแค่ไหนฉันก็จะไปหาเธอ เพราะบางคนมีในเรื่องของระยะทางที่ไกลกันด้วยนะ ไม่ใช่แค่ใจไกลนะ ตัวก็ไกลกันด้วยบางคนน่ะ อยู่กันคนละขั้วโลกยังมีเลย อยู่กันคนละฟากฟ้า อยู่กันคนละ ภูมิภาคอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะ เนี่ยคือพลังงานที่เขาอยากจะบอกกับคุณ นะคะ ข้อความเป็นข้อความที่แบบ จริงๆแล้วก๊อฟรู้สึกว่าเขาก็ยังคงรักคุณน่ะ แต่เขาก็ต้องการความเข้าใจจากคุณด้วย เขาก็รู้นะว่าตัวเขาแบบไม่ได้เพอร์เฟกต์ตัวเขาไม่ได้ดีอะไรมากมายเลยเห็นไหมคะ แต่สิ่งสำคัญที่เขาอยากจะให้คุณรู้ในเรื่องราวนี้ก็คือ เนี่ยเขาก็รักคุณน่ะ ถึงเขาจะไม่ดียังไงเขาก็รักคุณ ถึงเขาจะตัดสินใจผิด ปล่อยให้คุณไปหรือเดินออกมาจากชีวิตคุณเอง หรือเลิกกับคุณหรือทะเลาะกับคุณแต่ยังไงเขาก็รักคุณ นะคะ สิ่งสำคัญเลยคือ เขาอยากขอบคุณคุณที่ต่อให้มีปัญหาเจอปัญหาอะไรหนักหนาสาหัสกันน่ะ แต่คุณก็ยัง ไม่คิดที่จะปล่อยมือเขา คุณยังกุมมือเขาไว้ และไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะ คุณดูไพ่ใบนี้นะ คุณดูการข้อความใบนี้ ยังไงเขาก็ไม่มีทางเลิกกับคุณ ยังไงเขาก็จะไม่มีทางที่จะปล่อยคุณไปแน่นอน นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนจะตัดสินใจอะไรก็ตามแต่นะคะ เน้นย้ำนะ คู่ของคุณ ฟังกันก่อน คุยกันให้ดีนะคะ ตัดสินใจกันดีๆ ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรเนี่ย เราควรที่จะให้โอกาสอีกฝ่ายหนึ่งได้อธิบายหรือได้พูดคุยกันปรับความเข้าใจกัน แต่ถ้ารู้สึกว่ามันไปต่อกันไม่ได้จริงๆ อันนั้นก็เป็นเรื่องราวที่ว่าโอเคนะ ก็ต้องยอมรับ ต้องยอมจำนนนะคะ ถ้าคุณทั้งคู่จะตัดสินใจที่จะจบหรือจะยุติ แต่อย่างน้อยๆอ่ะ อย่าหายกันไปโดยที่ไม่รู้เหตุไม่รู้ผล นะคะ ฟังคำอธิบายกันให้มากๆ คุยกันมากๆนะคะ ทำความเข้าใจกันเยอะๆ บางทีมันอาจจะเป็น สาเหตุแค่เป็นจุดเล็กๆ กลับกลายเป็นเรื่องราวบานปลายเป็นจุดใหญ่ หรือมันเป็นแค่เรื่องราวที่คุณคิดไปเอง แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นเขาอะก็อยากให้คุณเข้าใจแล้วก็อยากให้ฟังเขานิดนึง นะคะ เพราะจริงๆแล้วคุณต่างคนก็ต่างเป็นความสุขของกันและกันเนาะ ก็ประมาณนี้โชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ